มาดูรายละเอียดมาตรการพักชำระหนี้เกษตรกร สาม ปี ใครมีสิทธิ์เข้าร่วมมาตรการนี้บ้าง พร้อมพาไปดูวิธีลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการ เช็คเสร็จรู้เลยได้สิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์ ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับมาตรการพักชำระหนี้เกษตรกร สาม ปี ซึ่งออกมาเพื่อช่วยเหลือลูกหนี้ของธกส.ประมาณ สองล้านเจ็ดแสน คน หรือคิดเป็น หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของลูกหนี้ทั้งหมด ตามมติที่ประชุมครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมาค่ะ เอาล่ะ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรการพักชำระหนี้กันก่อน คือมาตรการนี้จะเป็นภาคสมัครใจค่ะ เราจะพักหรือไม่พักก็ได้ ถ้าต้องการพักหนี้เราจะไม่ได้สิทธิ์พักอัตโนมัตินะ เราต้องเข้าไปแสดงความประสงค์เพื่อจะเข้าร่วมมาตรการพักหนี้ ผ่านแอปของธกส ชื่อแอป บี เอ เอ ซี Mobile หน้าตาของแอปก็จะตามรูปนี้เลยค่ะ ถ้าใครที่เคยใช้ก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี แต่ถ้าใครที่ยังไม่มีแอปนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวอ้อยจะพาไปดูวิธีดาวน์โหลดและขั้นตอนการเข้าร่วมมาตรการนี้ ไปจนถึงการเช็คสิทธิ์ เดี๋ยวขั้นตอนเต็มๆเราค่อยไปดูกันที่ท้ายคลิปซึ่งธนาคารจะเปิดระบบให้เข้าไปแสดงความประสงค์เพื่อเข้าร่วมมาตรการพักหนี้ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมเวลา สิบสอง นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ก็คือวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมปีหน้าคือปี หกเจ็ด โดยจะเป็นการพักทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย กำหนดให้พักปีต่อปีค่ะ ก็คือถ้าเราได้สิทธิ์และเข้าไปทำอะไรที่ธนาคารเสร็จแล้วเนาะ เราก็จะได้เริ่มพักตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมปีนี้ ไปจนถึง สามสิบ กันยายนปีหน้า อันนี้คือครบ หนึ่ง ปี สเต็ปต่อไปธนาคารก็จะนัดเราเข้าไปพูดคุยสอบถามที่ธนาคาร เกี่ยวกับรายละเอียดการพักหนี้ในปีที่สองและปีที่สามก็จะทำสเต็ปนี้คือจะดูปีต่อปีค่ะ และระหว่างที่เราพักชำระหนี้ เรายังสามารถจ่ายเงินเข้าไปได้เหมือนเดิมค่ะ เงินที่จ่ายเข้าไปจะวิ่งไปตัดเงินต้นพร้อมทั้งดอกเบี้ย ต่อไปมาดูกันว่าใครมีสิทธิ์จะเข้าร่วมมาตรการนี้ได้บ้าง ซึ่งธนาคารได้กำหนดคุณสมบัติออกมา สาม ข้อ คือ หนึ่ง เป็นลูกค้าเกษตรกรรายย่อยของธกส ซึ่งอย่างที่อ้อยได้บอกไปค่ะว่ากลุ่มนี้จะมีอยู่ประมาณ สองล้านเจ็ดแสน คน สอง มีเงินต้นเป็นหนี้คงเหลือทุกสัญญา รวมกันณวันที่ สามสิบ กันยายน หกหก ไม่เกิน สามแสน บาท และ สาม มีสถานะเป็นหนี้ปกติ หรือหนี้คงค้างที่ค้างไม่เกิน สาม เดือน และหนี้ เอ็น พี แอล หรือหนี้เสีย อันนี้ก็เข้าร่วมได้ แต่ถ้าเป็นหนี้เสียจะต้องมีการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ก่อน เงื่อนไขของเขาหลักๆก็จะมี สาม ข้อนี้ต่อไปเรามาดูขั้นตอนการลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการนี้ และจะมาเช็คสิทธิ์ไปพร้อมกันค่ะว่าเราจะได้สิทธิ์เข้าร่วมไหม คือเขาได้กำหนดไว้ให้เราเข้าไปแสดงความประสงค์เข้าร่วมมาตรการผ่านแอป บี เอ เอ ซี Mobile เพียงช่องทางเดียวเท่านั้น อ้อยได้โทรสอบถามกับเจ้าหน้าที่ call center แล้วเขาบอกว่าลงทะเบียนได้ผ่านแอปเท่านั้นค่ะ คือถ้าใครที่ไม่สะดวกลงทะเบียนผ่านแอป ลองสอบถามกับเจ้าหน้าที่ที่สาขาดูนะคะ เริ่มจากถ้าใครมีแอปนี้อยู่แล้ว ให้รอวันที่ หนึ่ง ตุลาคม เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ จะมีปุ่มลงทะเบียนโชว์ขึ้นมาที่หน้าแรกของแอป วันนี้วันที่ สามสิบ กันยายน วันที่อ้อยทำคลิป อ้อยได้เข้าไปเช็คดูยังไม่มีปุ่มนี้โชว์ขึ้นมาค่ะ ต้องรอวันที่หนึ่งก่อนเนาะ และสำหรับคนที่ยังไม่มีแอปนี้ยังไม่เคยดาวน์โหลดมาใช้ อันดับแรกให้ดาวน์โหลดแอปนี้มาไว้ในโทรศัพท์ก่อน โดยเข้าไปที่ App Store หรือ Play Store ในช่องค้นหาพิมพ์ บี เอ เอ ซี Mobile ตามรูปนี้เลยค่ะ แล้วดาวน์โหลดมาไว้ในโทรศัพท์ให้เรียบร้อย ดาวน์โหลดเสร็จก็เปิดแอปขึ้นมาค่ะ ถ้าหน้าจอแจ้งเตือนประมาณนี้ให้กดอนุญาต เพราะว่าตอนที่ธนาคารนัดเรามันก็จะแจ้งเตือนเข้ามาในแอป โอเคแล้วก็จะมาอยู่ที่หน้าแรกของแอป ต่อไปอ้อยจะใช้รูปภาพจากเพจ Facebook ธกสมาประกอบ ท่านจะได้เห็นภาพ คือเขาจะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านแอป ได้ทั้งคนที่เพิ่งดาวน์โหลดแอปมาสดๆร้อนๆ คือยังไม่เคยใช้งานแอปเลย พรุ่งนี้นะปุ่มลงทะเบียนถึงจะโชว์อยู่ที่หน้าแรกของแอป ตามรูปนี้เลยค่ะ ส่วนใครที่ได้ยืนยันตัวตนและผูกบัญชีที่ธนาคารเรียบร้อยแล้ว ปุ่มนี้ก็จะโชว์อยู่ที่หน้าแรกเหมือนกันค่ะ ให้กดเข้าไปค่ะ หน้าต่อมาจะเป็นรายละเอียดของมาตรการนี้ ก็ให้เราอ่านให้เข้าใจ ด้านล่างจะเจอกับคำว่าเริ่มต้น ให้กดที่เริ่มต้น ขั้นตอนต่อไปอันนี้สำคัญนะคะ จะเป็นการกรอกข้อมูลของเราจะใส่แค่สองอย่าง ใส่เลขบัตรประชาชนแล้วก็เบอร์โทร มาดูที่ช่องแรกก่อน ให้ใส่เลขบัตรประชาชน สิบสาม ตัวค่ะ และให้เช็คความถูกต้องดูอีกครั้ง ต่อมาจะเป็นช่องทางการติดต่อสำรอง คือในกรณีที่ติดต่อเราไม่ได้ เขาจะให้เราใส่เบอร์โทรคนรู้จักหรือญาติลงไป ช่องนี้เราจะกรอกหรือไม่กรอกก็ได้ค่ะ ถ้าไม่กรอกให้ติ๊กบรรทัดนี้ให้เป็นสีเขียว ก็คือเราจะใช้เบอร์โทรศัพท์ของเราเองและช่องสุดท้ายจะเป็นเบอร์โทรที่สามารถติดต่อได้ ช่องนี้ก็สำคัญค่ะ เผื่อมีอะไรเร่งด่วนธนาคารจะได้ติดต่อเราได้ ก็ให้ใส่เบอร์โทรที่สามารถติดต่อได้ พอกรอกเสร็จก็กดที่ปุ่มตรวจสอบสิทธิ์ หน้าจอจะเด้งข้อมูลที่เราเพิ่งกรอกขึ้นมาค่ะ ให้เราเช็คดูอีกรอบ เพื่อให้เรายืนยันข้อมูล ถ้าถูกต้องกดปุ่มยืนยัน ถ้าไม่ถูกให้กดที่กลับไปแก้ไข พอกดปุ่มยืนยันเสร็จหน้าจอจะแจ้งให้เราทราบว่าเราได้สิทธิ์เข้าร่วมไหม ถ้าเข้าร่วมมาตรการนี้ได้จะเป็นตัวหนังสือสีเขียว และปรากฏข้อความตามหน้าจอ ขั้นตอนต่อไปสำหรับคนที่ได้เข้าร่วมมาตรการพักหนี้ ให้รอการนัดหมายจากธนาคารโดยจะเป็นการส่งการแจ้งเตือนผ่านแอปนี้นี่แหละค่ะ แต่ถ้าหากเช็คสิทธิ์แล้วเป็นตัวหนังสือสีแดงขึ้นว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์ก็คือจะไม่สามารถเข้าร่วมมาตรการนี้ได้ จะจบอยู่ที่ขั้นตอนนี้ อาจเป็นไปได้ว่าเราอาจไม่เข้าเงื่อนไขข้อใดข้อหนึ่งที่ธนาคารกำหนดไว้ หรือเพื่อความชัดเจนลองสอบถามกับธนาคารดูหน่อยนะคะ และอ้อยจะแจ้งเผื่อไว้สำหรับคนที่เพิ่งดาวน์โหลดแอปมาใหม่ แล้วไม่มีปุ่มให้เรากดเข้าร่วมมาตรการ เหมือนระบบจะบังคับให้เราไปยืนยันตัวตนที่ธนาคาร กรณีนี้ท่านต้องไปธนาคารค่ะ ให้เตรียมบัตรประชาชนสมุดบัญชีและโทรศัพท์มือถือ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ยืนยันตัวตนและผูกบัญชีให้ อันนี้ในกรณีที่ไม่มีปุ่มเข้าร่วมมาตรการนะคะ เพราะในช่วงแรกๆลงทะเบียนอ้อยคิดว่าน่าจะมีคนเข้าไปที่ธนาคารเยอะ คือถ้าลงทะเบียนได้โดยที่ไม่ต้องยืนยันตัวตนก็ให้ลงไปก่อน ลงเสร็จค่อยไปยืนยันตัวตนที่ธนาคาร เดี๋ยวพรุ่งนี้อ้อยจะลองลงทะเบียนแบบยังไม่ได้ยืนยันตัวตนเหมือนกัน จะลองดูค่ะว่าจะลงได้ไหม จบคลิปนี้อ้อยคิดว่าน่าจะมีคำถามเยอะเลยแหละ ถ้าใครสงสัยเรื่องอะไรก็สอบถามเข้ามาได้ อันไหนที่ตอบได้อ้อยก็จะตอบให้ ส่วนคำถามไหนที่ไม่มีข้อมูล ท่านต้องโทรสอบถามกับเจ้าหน้าที่ call center ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 กด หนึ่ง เพื่อประโยชน์ของตัวเราเองค่ะ และจะได้เป็นคำตอบที่ถูกต้องด้วย คลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ